ทำไมพระถึงไม่ใส่กางเกงในใช่ไหม เนี่ยสงสัยแบบเนี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าสงสัยแบบผู้มีปัญญา ใช้ปัญญาในการสงสัยอย่างเงี้ยเนี่ยดีแล้วก็จะพูดเรื่องอันนี้ด้วย คลิป เทศนาธรรมเมื่อวานเนี่ย ไม่ใช่เชิงเทศนาธรรมหรอกมาพูดให้ฟังมาพูดให้ได้ปัญญากันมาพูดให้มีความรู้กันบ้าง เรื่องที่ว่าพระทำไมไม่ฉันข้าวเย็นนะ มันก็จะมี ผู้มีปัญญาเนี่ยมาสงสัยเรียกว่าผู้มีปัญญาแล้วกันนะสงสัยแบบคนฉลาดเนี่ยมันอย่างเงี้ยมันน่าถาม แล้วถ้าว่าพระ รบกวนญาติโยมถ้าว่า ให้ญาติโยมมาทำกับข้าวเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่มานะคือพระบิณฑบาตตั้งตอนทั้งวันทั้งคืนอ่ะแต่ก่อนสมัยพุทธกาล แล้วถ้าว่ามันไปรบกวนญาติโยมพระก็ทำเอง ทำกับข้าวเองก็ได้ดิจะได้ไม่รบกวนญาติโยมอะไรเงี้ยทำไมพระถึงไม่ทำกับข้าวเองอะไรเงี้ยนะ จะมาเล่าเรื่องนี้ด้วย ถ้าสงสัยแบบเนี้ยเนี่ยเรียกว่าสงสัยแบบผู้มีปัญญา ไม่ใช่เข้ามาดราม่าถ้าเข้ามาดราม่าออกไปไกลไปเป็นบัวใต้ตมต่อไปนะ พูดให้มันได้ปัญญาให้มันเกิดปัญญานะ ไม่ใส่กางเกงในใช่ไหม ก็พระพุทธเจ้าอนุญาตให้พระถือผ้าเพียง3ผืนเขาเรียกว่าผ้าไตรไตรแปลว่าสาม เข้าใจไหม ไตรนั้นแปลว่าสามมีอะไรสบงจีวร สังฆติภาษาอีสานเอิ่นผ้าสังฆา ผ้าสังฆาสังฆานั่นละผ้าสังฆตินี้ เป็นผ้าสารพัดประโยชน์เอาไว้ใช้คลุมกันเหลือบยุงลมแดด กันร้อนกันหนาว ไม่ใช่มาพับสวยๆแล้วมาพาดบ่าซ้าย ไม่มีพุทธบัญญัติบอกต้องพับจับจีบสวยๆนะแล้วมาพาดบ่าซ้ายไว้พาดอ่อนต้นอ่อนต้นไปนั่น เอาไปพาดไว้ยัง จับเจินขึ้นทั้ง เจินขึ้นพาดบ่าปั๊บหลดก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปพับงามๆดอกแต่พับเพื่อให้ความเรียบร้อยอันนี้เข้าใจ นั่นเรียกผ้าสังฆติ แล้วก็เนี่ยจีวร แล้วก็สบง ไม่มีอังสะนะสมัยพุทธกาลมาทำกันยุคหลังเนี่ย มีอังสะเพื่ออะไร พระบางทีพระถอดเสื้ออะไรเงี้ยเหมือนพระเปลือยท่อนบนอย่างเงี้ยนะ เหมือนพระคุณเจ้าท่าน ก่อทรงก่อสร้างหรือกวาดลานวงลานวัดท่านถอดทรงถอดเสื้ออย่างเงี้ยโยมไปเห็นมันไม่งาม ก็เลยทำเป็นอังสะขึ้นมา มันจะได้ดู สวยสดงดงามหน่อย แต่จริงๆแล้ว พระท่านถอดเสื้อเหมือนถอดเสื้อใช้คำว่าถอดเสื้อนะมันจะได้ฟังง่ายๆเปลือยท่อนบน อันนั้นมันถูกต้องแล้ว อันไม่มีหรอกอังสะ ถ้ามีอังสะได้ โดยไม่ได้มีพระพุทธเจ้าไม่ได้เคยบัญญัตินะต้องมีอังสะ นะ ถ้ามีอังสะได้ผ้าที่ไม่ได้ทรงอนุญาตเนี่ยก็ใส่กางเกงในก็ได้งั้นก็ ใช่ไหม มันมีผ้าสามผืนที่เรียกผ้าไตรแล้วก็มีผ้าพิเศษคือผ้าอาบน้ำฝน จะใช้ช่วง3 เดือนเนี่ย ช่วงเข้าพรรษา3 เดือนเนี่ยไตรมาสเนี่ย ผ้าอาบน้ำฝน เพื่อให้พระใช้สรงน้ำ ผ้าอาบน้ำฟ้าผ้าอาบน้ำฝนนี่แหละ จะถวายก่อนเข้าพรรษา เป็นผ้าบางๆอ่ะ ที่ห่อไว้อ่ะ นั่นแหละ มันผ้าอีกผืนหนึ่งผืนที่สี่ผืนพิเศษ นอกนั้นก็ไม่มีเลยนะถือผ้าบังสุกุลผ้าเปื้อนฝุ่นผ้าที่ชักออกมาจากศพหรือผ้าเอาไป เย็บไปย้อมด้วยน้ำฝาด อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอังสะไม่มีอะไร และผ้าที่มันก็มีอังสะไอ้ผ้าที่ว่ามาทำขึ้นใหม่แล้วก็ผ้าอะไรอีก ถ้าฝั่งของมหานิกายก็จะมีผ้ารัดอกใช่ไหม <laughs> มีผ้ารัดอก โผล่ขึ้นมาอีกผืนหนึ่ง เอาไว้รัดอกเวลาครองจีวรเป็นปริมณฑลนุ่งเป็นปริมณฑลนะ หรือว่าห่มดองนุ่งดองห่มดองอะไรกันนะ อันนี้ก็โผล่มาแค่ผืนเดียวก็ยังโอเคนะมหานิกายธรรมยุทธ์ทีนี้ธรรมยุทธ์นี่หนักเลยเรื่องนี้เคยเล่าให้ฟัง โผล่มาเยอะเลย ทั้งผ้าปูนั่งทั้งผ้า เช็ดบาตรทั้งผ้าปกบาตรเวลาจะฉันน่ะ มาเอาปกบาตรไว้ก่อนแยกกันด้วยนะ ทั้งผ้าอะไรผ้าเช็ดปากผ้าเช็ดมือโอ้โหผ้าเต็มเลย บ่อึดผ้าวันเถอะ สมัยพุทธกาลนี่ ผ้ามันหายาก ขนาดผ้าจีวรผ้าหยังยังไปเอาจากศพผ้าห่อศพผ้าเปื้อนฝุ่นผ้าที่เขาไม่ใช้แล้ว นะ ไปหาเอาน้ำมูลน่ะ แล้วมาเย็บมาย้อมมาหยังมากว่าสิเป็นจีวรผืนหนึ่ง แล้วก็ถวายตอนงานกฐิน อันนี้ก็สิไปพ่วงกับงานกฐินอีก งานกฐินซุมื้อนี่ก็เฮ็ดเป็นเงินมา ปกติแล้วมันเป็นงานเกี่ยวกับผ้าพระมาเฮ็ดผ้ามาเย็บมาย้อมผ้ากัน งานกฐินน่ะ เข้าใจแล้วบ่ อันเป็นหยัง ว่าอาตมาสิบอกง่ายๆนะ เป็นหยังพระคือบ่มาเฮ็ด กินเองวะติ ทำไมถึงไม่มาทำอาหารฉันเองในเมื่อถ้าว่ามันรบกวนญาติโยมอะไร พูดแบบ ถ้าว่าจะพูดเป็นหลักเป็นการหน่อยก็คือมันอาบัติ แล้วทำไมต้องอาบัติ มันมีที่มาถึงมันจะอาบัติ แต่ไม่พูดถึงที่มา จะพูดให้ไปเร็วๆ ก็คือถ้ามึงทำกินมึงก็ไม่ต่างอะไรจากโยมอ่ะ อย่างนั้นจะมีพระมีโยมไว้ทำไม ถ้ามันไม่ต่างอะไรจากโยม มึงก็สึกไปเป็นโยมสิ ไปหาทำกิน ไปหากิน จะมาเป็นพระบิณฑบาตทำไม เพราะฉะนั้น ก็เลยแยกไง ตอนนี้พระนะ อันนี้โยมนะ อย่างนั้นก็ไปรวมกันสิ พระกับโยมก็กอดคอกินเหล้าเต้นหน้าฮ้านกันนั่นตั๋วซั่น สิมาแยกเฮ็ดหยัง อันนี้พระเด้อ อันนี้โยมเด้อ ถ้ามันสิไปเฮ็ดกินจั่งซั้น เข้าใจแล้วบ่ <laughs> โอ้ย ห่าสู แต่ดีนะ ดีนะ ดีนะ ถ้าว่าสงสัยแบบนี้อะ ดี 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 ขออนุโมทนาสาธุ ถ้าถามมาอย่างเงี้ย มันน่าตอบ แต่ตอบอาจจะกวนตีน อาจจะปากหมาหน่อย แต่ฟัง ฟัง บ่ได้ฟังให้ม่วน ถ้าฟังให้ม่วนให้ไปฟังหมอลำ ฟังเทศน์ฟังธรรมนี่ฟังเอาปัญญา ปากหมาเนี่ยก็ทนฟังไป ให้มันประดับความรู้ในสมองเจ้าของแหน่ บ่แม่นเข้าวัดก็บ่เป็น ใส่บาตรก็บ่เป็น เฮ็ดหยังก็บ่เป็น ศาสนาพิธีหยังก็บ่เป็นจักอย่าง เข้าวัดแต่ละเทื่อนี่อายพระอายเจ้า อายพ่อออกแม่ออก มันบ่เคยเฮ็ด บ่เคยสร้าง บ่มีผู้ใดพาเฮ็ดพาสร้าง บ่แต่ว่าแต่ไผดอก ไทพี่น้องเจ้าของนี่นะ แต่พระไม่มีพี่มีน้องแล้วนะ ไม่ยุ่งเกี่ยวจากเรือนแล้ว อดีตพี่น้องว่าซั่นเถาะ ไทพี่น้องเจ้าของ <laughs> สิเฮ็ดหยังเฮ็ดบ่เป็น เว้าให้มันเกิดปัญญา เพราะฉะนั้นแหละ เข้าวัดดูๆ หมั่นศึกษาปฏิบัติ ตามพระธรรมคำสอน เฮ็ดให้มันถืก มันจั่งบ่อาย ให้มันสมกับมีพี่น้องเป็นพระ เป็นเถระ 10 พรรษาเลย ให้มันฮู้ ให้มันหยังนี่ หัว เฮ็ดหยังก็บ่เป็น ผู้เฒ่าคือกัน แก่กะโหลกกะลานี่ แก่ฟักแก่แฟง แก่แตงน้ำเต้า โตเพราะกินข้าว เฒ่าเพราะอยู่นานนะ เนี่ย เหมือนไอ้แก่ข้างหลังเนี่ย มาหาปลา หาปลามาใส่บาตรไคอยู่ <laughs> ซ่างเขาดอกวะ บ่อยากใส่ก็ซ่างมันเถอะ นี่ ยกตัวอย่างเนี่ย แก่ฟักแก่แฟง แก่แตงน้ำเต้า โตเพราะกินข้าว เฒ่าเพราะอยู่นาน ตั้งแต่น้อยเฒ่าใหญ่ หากินแต่ หากินเฮ็ดแต่เวียกแต่งาน หากินไปพอมื้อๆ จั่งซี้ จนเฒ่ามันก็หากินแบบนี้ จนฮอดเฒ่า บ่มีความเจริญรุ่งเรือง ไม่รู้จักทาน ศีล ภาวนา ไม่รู้ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่เป็น สังเกตไหม คนที่เป็นระดับเถ้าแก่ เป็นเจ้าสัว เป็นอะไรเนี่ย เบื้องหลังเขาทำบุญกันมากเลยนะ เขามีบุญหนุนไง มีกุศลแห่งทานเนี่ยมันหนุนคอยให้เขาเจริญรุ่งเรืองไป ไอ้พวกที่ไม่เคยทำบุญสุนทานอะไรเนี่ย มึงหากินยังไง มึงก็หากินไปจนวันตายอะ ไม่มีความเจริญเกิดขึ้นได้กับพวกคนเหล่านี้ เนี่ยฟังให้ดี เท่าที่ดูมานะ ไอ้คนที่มันไม่เคยทำ แต่ทำไมมันเจริญรุ่งเรือง อันนั้นเขามีบุญเก่าของเขา เขามีของเขา มันก็ต้องแยกกัน มาเล่าให้ฟังเช้าๆ ให้มันเกิดเป็นปัญญา นี่ไง หนอง นี่ที่สรงน้ำอาตมาเนี่ย เขาวัดขนาดเฒ่าแล้ว วัดวายังบ่เคยเข้า เข้าบ่เป็น โตเพราะกินข้าว เฒ่าเพราะอยู่นาน เกิดมาเสียชาติชาวพุทธ ทานศีลภาวนาไม่เคย เนี่ย มันมี เฒ่าเฒ่า ไปส่องเบิ่งหางเครื่องนำหน้าฮ้าน เลียลิ้นรวบๆ รวบๆ อยู่นี่ มันน่าขยะแขยง ไอ้พวกแก่พันนี้นะ เอาแค่นี้แหละนะ ที่พูดมาเนี่ย ให้มันเกิดปัญญากัน ไม่ได้ทำมาให้กดขำนะ ใครอยากให้บล็อกก็กดขำมาก็บอกแล้ว กดขำแสดงว่าดูถูกดูหมิ่นการเทศนาธรรม กดขำมา เดี๋ยวจะบล็อกเอง แค่นั้นแหละ แต่ถ้าว่ามันไลค์มันเยอะจนมันดูไม่หวาดไม่ไหวแล้ว อาตมาก็จะปล่อย มึงจะกดอะไรมาก็ช่างหัวห่ามึงเถอะอันนี้ <laughs> ขี้เกียจเข้าไปดูแล้วมันเยอะเกิน บางทีไลค์เป็นพันเป็นหมื่นอะไรเงี้ย มันดูไม่ไหว แต่ถ้าไลค์ระดับ 100 เนี่ย พอยังดูได้ว่าไอ้ใครกดขำมั่ง กดหน้าโกรธมั่ง อันนี้ก็จะบล็อกให้หมด ให้มันเป็นบัวใต้ตมต่อไป ไปหาฟังนู่น ครูบาอาจารย์พูดเพราะๆ หวานๆ นู่น อย่ามาฟังปากหมาๆ เหมือนอาตมา มันฟังแล้วมันเกิดขุ่นข้องหมองใจ ฟังแล้วมันไม่เกิดปัญญา ยิ่งฟังยิ่งโง่ อย่าฟัง แค่นี้แหละนะ สุสสูสัง นวเต ปัญญัง ฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญา ขอเจริญพร ถึงกุฏิแล้ว